สวัสดีครับนักเรียน วันนี้งานเครื่องล่างรถยนต์นะครับสำหรับนักศึกษาฝึกงานนะครับ ในสถานประกอบการและมีรายวิชาเรียนงานเครื่องล่างรถยนต์เข้าไปด้วยนะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนในเรื่องของศูนย์ล้อนะครับ เพื่อให้นักเรียนนะครับมีความเข้าใจในเรื่องของศูนย์ล้อนะครับ เอาไปใช้ในการฝึกปฏิบัติงานได้ด้วยนะครับนะวิชานี้ถึงจะเป็น รายวิชาที่นำไปเรียนในช่วงฝึกงานด้วยนะครับก็ขอให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดนะติดตามงานศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นการอ่านใน PowerPoint หรือค้นหาวิดีโอที่อยู่ใน YouTube นะครับเราก็สามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับนะก็เดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องศูนย์ล้อนะครับในสัปดาห์ที่สิบสองนี้นะครับ สัปดาห์ที่สิบสองเนี่ยจะแบ่งเป็นสอง part นะครับ นะครับก็จะมีสัปดาห์ที่สิบสองและสิบสามนะครับสิบสองเนี่ยเราจะเรียนในในเรื่องของ ของอะไรเอ่ยนะครับนะ ของศูนย์ล้อและการตั้งศูนย์ล้อ รองรับแบบปีกนกนะครับตัวนี้น่าจะเป็น นะสัปดาห์ที่สปโอ้โห ลายเชียวเดี๋ยวเอาใหม่ นะครับ กา สป สิบสองนะครับ และในส่วนของศูนย์ล้อและการตั้งศูนย์ล้อ รองรับแบบ Mac f o r s Strut ตัวนี้เราจะใช้สัปดาห์ที่สิบสามนะครับสปสิบสาม อ่าสปสิบสามนะครับสปสิบสาม เดี๋ยวลบไปสวยงามสักหน่อยนะครับ ใส่ สวยงามนะครับ ปสิบสามอ่าไม่เป็นไรนิดนึงนะฮะสิบสองกับสิบสามนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับในสัปดาห์ที่สิบสองนี้เราจะเรียนเรื่องศูนย์ล้อกันก่อนเลย การตั้งศูนย์ล้อและการตรวจตั้งศูนย์ล้อรองรับแบบปีกนกมันมีหลักการยังไง เขาทำกันอย่างไรนะครับอ่าเราต้องมาเรียนรู้กันนะครับพื้นๆนะครับ การตั้งศูนย์ล้อและการ ศูนย์ล้อและการตั้งศูนย์ล้อนะครับ รองรับแบบปีกนกนะปีกนกนะฮะอันนี้ทำแบบแบบปีกนกก่อนนะครับปีกนกนะครับเหมือนแขนเรานะครับนะเหมือนแขนเราปีกนกนะครับนะทำตั้งฉาก นะครับนะลักษณะการทำงานคล้ายกันเลยนะครับ นะจุดยึดต่างๆก็จะคล้ายๆกับถ้าเราทำแขนตั้งฉากนะครับนะจะคล้ายๆกับ แบบปีกนกนะครับ การตรวจสอบนะครับการตรวจสอบโอ้ยเลยเลยอ่า การตรวจสอบนะครับหรือลักษณะนะครับลักษณะของศูนย์ล้อ รถยนต์นะครับการตรวจสอบและแก้ไขศูนย์ล้อบ่อยๆนะครับโดยทั่วไปนะครับโดยทั่วไป นะการตั้งศูนย์ล้อ บ่อยๆโดยทั่วไปแล้วนะครับไม่ใช่สิ่งจำเป็น ในการใช้งานปกตินะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้ายางสึกไม่สม่ำเสมอพวงมาลัยสั่นนะครับนี่คือสาเหตุของมันนะครับ ถ้ายางสึกไม่สม่ำเสมอยางมันกินนอกกินในมันจะมีบอกนะครับว่ารถเราไม่สมดุลแล้วนะครับ นะหรือพวงมาลัยมันสั่น นะพวงมาลัยมันสั่นนะครับ นี่คือสาเหตุที่จะเกิดขึ้นนะฮะในลักษณะของศูนย์ล้อที่มันที่จะต้องมีการซ่อมนะครับหรือมีการซ่อมระบบรองรับน้ำหนัก นะ เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุนะครับโอ้รถไปชนมานี่ต้องซ่อมนะครับศูนย์ถ่วงต่างๆมันจะผิดเพี้ยนไปถ้าเกิดอุบัติเหตุมานะครับจำเป็นต้องถ่วงให้มันได้ศูนย์นะครับ หรือต้องการทำการตรวจสอบหรือแก้ไขศูนย์ล้อนะครับนะ นี่คือลักษณะของศูนย์ล้อที่เราเจอกันที่เราจะต้องทำมันนะครับที่เราจะต้องเข้าไปแก้ไข ส่วนใหญ่รถปกตินะฮะที่เราใช้กันถ้า มัน วิ่งไปเนี่ยล้อที่มันวิ่งไปบนผิวถนนเนี่ยนะครับมันไม่ได้สึกด้านในด้านเดียวมันกินเต็มหน้ายางนะเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรของศูนย์ล้อนะครับหรือขี่ๆไปแล้วพวงมาลัยมันสั่นโอ้ยนี่เราต้องเข้าศูนย์แล้วมันสั่นเพราะยางถ่วงไม่เท่ากันหรือเปล่าหรือ เอ่อมีการตั้งศูนย์ล้อกินข้างเกินไป camber มากเกินไป toe out toe in น้อยเกินไปหรือยังไงนะครับเราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าพวงมาลัยมันสั่นเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะครับนะ อ่าเลยเรามาดูกันต่อในหัวข้อต่อไปนะครับ อ่าเมื่อทำการตรวจสอบและแก้ไข นะครับจำเป็นที่ต้องพิจารณาถึงสิ่งเหล่านี้ในความสัมพันธ์ที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับหนึ่งเลยนะครับ จุดที่ต้องวัด นะครับ จุดที่ต้องวัด และข้อพึงระวังนะครับเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือทดสอบนะเกี่ยวกับใช้เครื่องมือทดสอบ มันจะมีเครื่องมือแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับนะในการตรวจสอบสองความจำเป็นในการตรวจสอบก่อน ทำการตั้งศูนย์ล้อมันจำเป็นขนาดไหนนะครับถ้ามันไม่ได้กินยางนะครับ ก็ยังไม่ต้องไปตั้งนะครับนะยางข้างในมันกินไปผมมันสึกด้านในด้านเดียวหรือด้านสึกด้านนอกอย่างเดียวนะครับเราก็ไม่ต้องไปตั้งนะครับแต่ถ้ามัน สึกโอ้เยอะเลยนะครับนะเราก็ควรที่จะไปตั้งมันนะครับ ก่อนทำการตั้งศูนย์ล้อต้องตรวจสอบปัจจัยต่างๆนะครับก่อนที่จะทำการวัดศูนย์ล้อนะครับนะปัจจัยต่างๆแรงดันลมยางมันอยู่ในมาตรฐานไหม ลมฝั่งฝั่งซ้ายน้อยไปหรือฝั่งขวามากไปเราก็ต้องดูให้มันเท่ากันนะครับ หรือการสึกหรอที่ไม่สม่ำเสมอของยางที่เห็นได้ชัด หรือความแตกต่าง นะครับหรือความแตกต่างนะครับในด้านขนาดนะครับมันก็ต้องดูด้วยนะครับการบิดเบี้ยวของยางรัศมีของหน้ายางมันเท่ากันไหมมันผิดรูปไหมนะครับ ระยะฟรีของลูกหมากเนื่องจากการสึกหรอเนี่ยตัวนี้ก็สำคัญนะครับลูกหมากสึกหรอเนี่ยก็จะทำให้ ยางนั้น สึกหรอไม่เท่ากันละนะครับ ระยะฟรีคันส่งเนื่องจากการสึกหรอเนี่ยตัวนี้ระยะฟรีมันหายไปนะครับก็จะทำให้หน้ายางสึกเหมือนกันนะครับว่าจะสึกด้านในหรือจะสึกด้านนอกนะครับ หกระยะฟรีของลูกปืนล้อหน้าเนื่องจากการสึกหรอนะครับมีระยะฟรีขึ้นมา ปกติไม่มีนะครับปกติไม่มีนะครับ ถ้าลูกปืนแตกมันก็จะกิน กินยางเหมือนกันนะครับยางสึกหรอ นะครับ ผิด ผิดปกติไปนะครับความยาวของ strut bar ด้านซ้ายและด้านขวานะครับลองดูที่มันเท่ากันไหม นะครับ ความแตกต่างระหว่างฐานล้อด้านซ้ายและด้านขวามันผิดรูปหรือเปล่ามันเป็นรถที่ชนมาไหมนะครับมันก็ต้องมันก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ การเสียรูปหรือการสึกหรอของชิ้นส่วน ก้านต่อบังคับเลี้ยวอ่ามันเสียรูปไหม นะครับสิบการเสียรูปหรือการสึกหรอของชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับระบบรองรับน้ำหนักด้านหน้านะครับ สิบเอ็ด การเอียงตัว หรือการเอียงของตัวถังในแนวขวางนะครับระยะห่างจากพื้นของช่วงล่างนะครับ ระยะห่างจากพื้น นะครับของช่วงล่างนะครับนะ ก็ต้องดูนะครับทั้งหมดสิบเอ็ดหัวข้อนั้นนะครับดูให้ดี สาม ความสำคัญนะครับการปรับตั้งระยะห่าง จากช่วงล่างถึงพื้นก่อนทำการวัดศูนย์ล้อนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นการวัด ระยะสภาพแวดล้อมก่อนนะครับว่าจาก กึ่งกลางล้อนะครับถึงพื้นเท่าไหร่นะครับ นะจากตัวถังรถถึงพื้นเท่าไหร่นะครับก็จะมีการยุบตัวนะครับ นะครับบวกกับลบนะมี caster มุม toe มุมแชม camber นะครับมุม camber นะครับผมบอกว่าเมื่อโช้คอัพสั้นลงนะครับ ก็คือมันยุบตัวนะครับยุบตัว สอง เมื่อโช้คอัพยาวขึ้นนะก็คือคืนตัวนั่นเองนะครับ มุมต่างๆก็จะมีการผิดรูปไปนะครับนะ ผิดรูปนี้หมายถึงว่า จะมันจะอยู่ในสถานะโอ้เป็นลบเป็นบวกนะครับนะเป็นลบเป็นบวกนะครับ นะเป็นลบหรือเป็นบวกนะครับส่วนใหญ่ caster จะมาเป็นลบนะครับ การของมุม camber นะครับมันก็จะถ้าอยู่ในการ คืนตัวนะครับมุม camber ก็จะไหลลงมาบวกนะครับแต่ถ้าเกิดการยุบตัวเมื่อไหร่นะครับเกิดการยุบตัวปุ๊บนะครับมุม camber นะครับก็จะอยู่ในมุมลบนะครับนะติดมุมลบไป มุม toe ก็ทำงานเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับสี่การขับทดสอบหลังจากการปรับตั้งเพลาหน้า หรือระบบ รองรับพวงมาลัยและหรือการตั้งศูนย์ล้อ ล้อหน้าเนี่ยนะครับให้ขับทดสอบเพื่อตรวจสอบการปรับตั้งดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งเลยนะครับพวงมาลัยต้องอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับมันไม่ต้องไม่เอียงมันต้องตรงนะครับ พวงมาลัยรถควรแล่นไปในแนวเส้นตรงไปข้างหน้าบนพื้นถนนเรียบนะครับพวงมาลัยไม่ควรสั่นหรือสายมากเกินไปนะครับมันจะต้องไม่สายไปซ้ายขวานะครับหรือไม่กินไปขวาหรือไม่กินไปซ้ายนะครับมันควรจะเล่นไปเส้นตรงไป นะครับ ห้าจุดหนึ่งจุดสอง ในหัวข้อที่สองนะครับการปรับตั้งศูนย์ล้อรถยนต์นะครับวิธีการปรับมุม camber และมุม caster ขึ้นอยู่กับรุ่น วิธีด้านล่างนี้นะฮะจะเป็นวิธีทั่วไปเนื่องจาก toe in จะเปลี่ยนไปนะครับ toe in จะเปลี่ยนไปถ้ามีการปรับตั้งมุม camber และหรือมุม caster นั้นนะครับจึงต้องตรวจสอบ toe in นะครับและหรือหลังจากปรับตั้งมุม camber นะครับ หรือมุม caster ทุกครั้งนะครับจะต้องตรวจสอบมุม toe in นะครับ มาดูในรูปนะครับการปรับตั้งมุม camber และมุม caster นะครับการปรับตั้ง เฉพาะมุม camber เนี่ยนะครับนะให้ปรับที่หูโช้คเห็นไหมครับมันจะมีลักษณะแผ่น shim นะครับรอง นะครับหรือน็อตนะครับมุม camber นะครับ การปรับตั้งมุม caster นะครับนะมันจะมี ลูกหมาก นะครับเขาเรียกว่าลูกหมากปีกนกนะครับเราสามารถปรับลูกหมากปีกนกได้นะครับ การปรับตั้งมุม camber และมุม caster พร้อมกันนะครับอ่ามันก็จะมีหัวน็อตอยู่ นะครับหัวน็อตเหมือนหัวน็อตของลูกหมากนะครับมันมีให้มุมองศาให้ปรับอยู่นะครับให้เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ หรือให้ทิศทางของการ โยกตัวนะครับ มันสมดุลนะสมดุลนะครับวิธีการปรับตั้งนะครับมาดูครับมุม camber ก่อนในบางรุ่นสามารถเปลี่ยนโบรสนะบังคับเลี้ยวเป็นเป็นโหมดปรับตั้งมุม camber นะครับ โบสปรับตั้งมุม camber จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ก้านนะที่เล็กกว่าเพื่อสามารถปรับตั้งมุม camber ได้นะครับ การปรับตั้งแบบนี้ใช้ระบบรองรับแบบ strut นะครับ strut นะ สองการปรับตั้งมุม caster มุม caster จะถูกปรับตั้งโดยระยะ L นะฮะระยะ L นะครับ ระหว่างปีกนก ตัวล่างกับ strut bar โดยใช้น็อตหรือแหวนรองของ strut bar นะครับการปรับตั้งแบบนี้จะใช้ระบบรองรับน้ำหนักแบบ strut หรือแบบปีกนกคู่ที่มี strut bar นะครับอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังปีกนกตัวล่างเท่านั้นนะครับ ต่อนะครับ การปรับตั้งมุม caster นะครับ การปรับตั้งมุม caster เนี่ยนะครับเราก็จะมาดูว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างว่าที่เราจะต้องปรับกันนะครับ หูยึด strut bar นะครับนี่หูยึด strut bar ตัวนี้เป็น strut bar นะครับ น็อตปรับตั้งหรือปลอกรองนะครับ strut bar นะตัวเนี้ยเป็น strut bar นะครับปีกนกตัวล่างตัวนี้อยู่ในตัวล่างนะครับตรงนี้จะมีระยะ L นะครับระยะ L เราสามารถวัดได้นะครับระยะ L นะครับการเคลื่อนที่ นะครับศูนย์กลาง ข้อต่อลูกหมากตัวล่างเมื่อความยาวของ strut bar เปลี่ยนแปลงไปนะครับในรูปด้านบนนะครับนะระยะ L ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับนะมันก็เกิดขึ้นอยู่กับลูกหมากนี่แหละนะครับ อันนี้เป็นการปรับตั้งมุม caster นะครับมุม caster นะ มุม caster ปรับแล้วล้อ ล้อจะเอียงนะครับล้อจะเอียงแบบนี้ นะครับหรือเอียงออกแบบนี้นะครับนะ นะครับมีอยู่สองแบบนะครับล้อจะ เอียงไปทางนี้ หรือ จะเอียง เอียงไงเอียงออกไปทางข้างนอกนะครับนะมันมีทั้งหมดสองฝั่งนะครับเอียงซ้ายเอียงขวานะครับนะ ต่อไปนะครับการปรับมุมปรับตั้งมุม camber และมุม caster ให้มันพร้อมกันเลยนะครับ โบทยึดลูกเบี้ยวนะครับเยื้องศูนย์ที่ปลายด้านในของปีกตัวล่างเนี่ย การหมุนโบทนี้จะเลื่อนศูนย์กลางของลูกหมากตัวล่างให้เอียง และปรับตั้งทั้งมุม camber และมุม caster ไปพร้อมกันนะครับวิธีปรับตั้งนี้ใช้ในระบบแบบรองรับ strut หรือแบบปีกนกคู่นะครับแต่ถ้าการหมุนโบทยึดแบบลูกเบี้ยวเยื้องศูนย์มันจะมีลูกเบี้ยวเยื้องศูนย์อีกนะครับด้านหน้าหรือด้านหลังของปีกนกตัวล่างจะเปลี่ยนมุม ติดตั้งปีกนกตัวล่างเนี่ยนะครับเปลี่ยนตำแหน่งของลูกหมากตัวล่างวิธีปรับตั้งนี้ใช้ระบบรองรับแบบ strut หรือแบบปีกนกคู่นะครับนะมาดูกันต่อนะครับว่ามันเป็นยังไง พร้อมกันนะครับการปรับตั้งแบบพร้อมกันปรับตั้งยังไงในส่วนประกอบในส่วนที่หนึ่งเลยนะครับการเคลื่อนที่ศูนย์กลางข้อต่อลูกหมากนะครับเห็นไหม ตัวล่างนะครับเมื่อศูนย์กลางของปีกนกตัวล่างเลื่อนไปโดยการหมุนนะครับลูกเบี้ยวนะครับนะหมุนลูกเบี้ยวตัวนี้เป็นปีกนกตัวล่างนี้รูปด้านบนนะฮะนี่รูปด้านบนนะครับรูปด้านบน อ่าก็จะมีลูกเบี้ยวปรับตั้งนะครับลูกเบี้ยวปรับตั้ง สองลูกเบี้ยวปรับตั้งเนี่ย <coughs> นะครับ ตรงนี้เป็นปีกนกตัวล่างนะครับ ขอโทษทีครับนี้ด้านหน้านะครับก็จะมีตัวสกรูปรับตั้งนะครับนะให้ทิศทางของ ของอ่าปีกนกนะครับมันเป็นไปในองศาที่ที่กำหนดนะครับนะครับอ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ ฮัลโหล อ่า วิดีโอจะเสร็จแล้ว อ่ะเรามาคุยกันต่อนะครับ ในปีกนกตัวบนนะครับปีกนกตัวบนเดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่ อ่าเรามาต่อกันนะครับ ปีกนกตัวบนนะครับนะปีกนกตัวบนนะครับอันนี้ในภาพด้านบนนะครับ ก็จะมีตัวปรับตั้งนะครับแผ่นชิมด้านหน้าแผ่นชิมด้านหลังเพลาปีกนกตัวบนโครงนะครับนะตัวนี้คือตัวโครงมัน นะครับเราก็สามารถปรับตั้งได้นะครับการเคลื่อนที่ศูนย์กลางของข้อต่อนะครับลูกหมากนะตัวบนเมื่อจำนวนแผ่นชิม ด้านล่างเพิ่มขึ้นลดลงนะครับ นะ อันนี้มุมนี้นะมุมนี้นะ มุมนี้นะ แต่ คือมุมนี้ก็คือล้อจะอยู่ ล้อจะอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวดูสักครู่สักครู่สักครู่ ล้อจะอยู่มุมนี้นะครับล้อจะอยู่มุมนี้นะครับ ถ้าแผ่นชิมด้านหลัง มันเพิ่มขึ้นนะครับด้านหลังเนี่ย นะครับมันจะเพิ่มขึ้นนะครับนะ ล้อจะเลี้ยวมาฝั่งนี้นะครับนะ แต่ ถ้าการ ถ้าการเคลื่อนที่ของลูก เคลื่อนที่ศูนย์กลางของลูกหมากเนี่ยตัวบนเพิ่มจำนวนแผ่นชิม ด้านหน้าเพิ่ม ขึ้นหรือลดลงเนี่ย นะครับมันจะขึ้นในแนวนี้นะครับทับด้านหน้านะครับ นะด้านหน้าแผ่นชิมมากขึ้นนะครับมันก็จะเอียงเอียงไปทางนี้เหมือนรถแบะออกอย่างนี้นะครับนะเหมือนรถมันแบะออกนะแต่ถ้าเราจะให้มุมมันเข้ามาอย่างนี้ก็ทำได้นะครับนะก็ทำได้ เช่นกันนะครับแต่ถ้าให้มันอยู่ตรงกลางนะการเคลื่อนที่ศูนย์กลางข้อต่อลูกหมากเมื่อจำนวนแผ่นชิมด้านหน้าและด้านหลังเพิ่มขึ้นหรือลดลงพร้อมๆกันนะครับมันก็จะอยู่ในแนวตรงนะครับในแนวตรงนะครับนะแต่ถ้ามุมล้ออยากให้ camber เข้ามาสักหน่อยนะ camber caster เข้ามาอีกสักหน่อยนะครับมันก็สามารถปรับตั้งได้นะครับใส่แผ่นชิมเข้าไปนะครับ ในหัวข้อต่อไปนะครับ หมุด มุมยึดนะครับปีกนกตัวบนหรือตำแหน่งลูกหมากปีกนกนะครับจะเปลี่ยน ได้โดยการเพิ่มนะหรือลดจำนวนหรือความหนาของแผ่นชิมนะวิธีการปรับตั้งในระบบแบบปีกนกคู่นะครับ นะก็เพิ่มแผ่นชิมเข้าไปนะครับนะแบบปีกนกคู่นะครับ นะ ก็สามารถปรับตั้งได้นะครับก็ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วนะครับนะใช้คอมพิวเตอร์ในการช่วยในการตรวจและวัดมุมต่างๆนะครับมันก็จะเที่ยงตรงมากยิ่งขึ้นมากกว่าสายตาคนเรานะครับมีหน่วยบอกเป็นตัวเลขเป็นมิลลิเมตรที่ชัดเจนนะครับ นะเราก็จะง่ายยิ่งขึ้นนะครับในการตั้งศูนย์ล้อต่อไปนะครับมุมเลี้ยวนะครับมุมเลี้ยวมาดูมุมเลี้ยวกันบ้างนะครับมุมเลี้ยวเนี่ยครับเป็นนะครับแบบที่มีโบสนะครับ กันต่อ นะครับการข้อต่อสามารถปรับตั้งได้นะครับแต่แบบที่ไม่มีโบสนะครับจะไม่สามารถปรับตั้งได้ อ่านี้จะมีแบบมีโบสกับไม่มีโบสนะครับสามารถปรับตั้งมุมเลี้ยวได้นะครับก็มีสกรูมีการปรับตั้งคันส่งหรือปรับที่แหลกพวงมาลัยนะครับปัจจุบันก็เป็นแหลกไฟฟ้าหมดแล้ว นะครับไม่ค่อยมี power แล้วนะครับนะ รถ power ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัว เก่าๆหน่อยนะครับ นะเกลียวนี่การถอดถอดเกลียวนี่วัดระยะ A ระยะ B นี่ต้องวัดระยะไว้นะครับไม่งั้นคันส่ง ไม่ตรงกลางนะครับพวงมาลัยหมุนให้ตรงกลางแต่ล้อยังเลี้ยวอยู่ก็มีนะครับนะมุมเลี้ยวอันนี้คือมุมเลี้ยวการปรับตั้งมุมเลี้ยว อ้าวจบแล้วนะครับในหัวข้อแรกของวันนี้ของสัปดาห์นี้นะครับ นักเรียนสงสัยอะไรนะครับก็ ย้อนกลับไปดูนะครับในสไลด์ข้อความในสไลด์ต่างๆนะครับ ก็ศึกษานะครับเพราะว่าพวกเราฝึกงานเราก็ต้องทำการศึกษาด้วยตนเองด้วยในส่วนหนึ่งอันนี้ผมก็มาอธิบายให้ตั้งแต่แรกจนจบนะครับในเนื้อหาที่ เกี่ยวข้องกับ ศูนย์ล้อและการตั้งศูนย์ล้อแบบ ปีกนกนะครับนะอันนี้วันนี้เราก็จบเพียงเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราต่อกันสัปดาห์หน้าในหัวข้อที่ ห้าจุดสอง นะครับนะในหน่วยที่ห้า ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ นะขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจนะครับ ทำแบบฝึกหัดส่งนะครับ ครับผมขอบคุณครับ